สายตึงเปี้ยเฮ้อ เฮ้อ โอ้ยช่อนครับพี่น้องช่อน โอ้ยช่อนช่อนช่อนพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้องโอ้พี่น้องครับ เบิ้ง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  โอ้ ไงพูด ปะทู พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม เจอกันช่วงค่ำๆครับพี่น้องครับเมื่อนี้ บรรจง Family คือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มื่อนี้เจอกันตอนค่ำครับพี่น้องมื่อนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับพี่น้องมาสัมหมายครับ สัมหมายเก่าคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะ มื่อนี้มาค่ำจักหน่อยครับมื่อนี้เกี่ยวหญ้าโดนแล้วเนาะครับเนาะเพื่อจะเอาไปให้งัวแล้วก็ กลับมาคนใส่เดือนได้แค่15โตครับพี่น้อง15โต ยามรอบเดียวครับพี่น้องใส่แล้วก็ นั่งเหรียญจะเข้าครับแล้วก็สิพาพี่น้องยาม แล้วก็กู้กลับเลยพี่น้องบ่มีเงียเปลี่ยนครับผม ลุ้นกันบ้างพี่น้องยามรอบเดียวเนี่ยมันถือจากแต้มนี่ครับหมายเก้านี่ครับ หมายคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ที่แล้วใส่แค่10นะครับมันนี่สิใส่15แต่ว่าสิใส่ฟังนี่ไป ใส่ใหญ่ไปพูน ลองเบิ่งแล้วก็ขั้นเหลือก็สิมาใส่ฟังนี่คือเก่า มันสิมีปลาไหลติดดีป่ะพี่น้องมื้อนั้นยามเว้นยังถึกครับพี่น้อง อ่ะลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้ไป ไม้กะติ66จักหน่อยครับพี่น้อง กวดกวดกวดว่างเลย น้ำมันขึ้นต้น เอาใส่นี่ละจักหลัง มีการใส่กะคือเก่าเหรอพี่น้อง กวดเป็นแปลนว่างเนี่ย ใส่เบิ่งจากหลังเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามพี่น้อง เนี่ยกับว่าหลายโตครับพี่น้องครับ แต่มาจำกัดจำที่ แต่ว่าตัวนี้ตัวยาวผมจะตัดเครื่องเอา ตัดเครื่องซ้ำนี่ครับ พี่น้อง วางเลยครับ ปึ๊บ ปลูกไว้หม่องได้ก็ได้พี่น้องปลูกไว้น้ำหยานี่แหละ เรียบร้อยครับพี่น้องหลังแรกผ่านไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานยามรอบเดียว กู้กลับเลย มีแค่15ตัวครับเฮียใส่รอบเดียวกลับเลยครับพี่น้อง นั่งเล่นจะเข้าแล้วเขาก็ยามแล้วเขาก็ จบคลิป มันสิหมานคือบ่หมานมื้อนี้เขาต้อง ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสิมีหยังตื่นเต้นบ่ โอเคขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าครับพี่น้องลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องครับ บ่ได้ พอกันบรรยากาศแบบนี้โดนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดแล้วก็ ยามยามคืนนางไฟกี้ปลาเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเลย ฝ้าวครับพี่น้อง คนเฮียได้แค่15ตัว แต่ว่าใส่อีหลีเนี่ยมันได้แค่13ครับพี่น้องใส่แค่13ดัง ผมลืมตัดเฮียอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ ก็เลยใส่ได้แค่13ครับพี่น้องแล้วลุ้นกัน ใส่แล้วประมาณ20นาทีนี่แหละพี่น้อง20นาที20น้อยๆครับพี่น้องอีกแค่10นาทีเขาพยายามกัน ยามรอบเดียวกลับบ้านครับพี่น้อง พระท่านได้กินข้าวอยู่พี่น้องไปกินข้าวบ้าน ลุ้นกันเบิ่งว่ามันจะถือก็บ่ถือ ผมว่าจังได๋ก็ถือครับพี่น้อง ขนาดใส่ยามเว้นยังถือเลยพี่น้องเอ้ยถือ มื้อนั้นถือปลาไหล2ปลาคอ2ปลาดุก2 6ตัวพุ่นพี่น้อง ยามแลงผมว่ามันต้องกิน บ่ถึกหน่อยก็ถึกหลายแหละพี่น้องเดี๋ยวพ่นได้เจียวอยู่แล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวลุ้นกันครับว่ามันจะถึกจักตัว ฮ้อนพี่น้อง ไปพี่น้องครับไปลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผม ไปพี่น้องไป ใส่ไว้ทั้งนี้สองหลังครับ เดี๋ยวจังมายามเดี๋ยวยามไปนี่ก่อน โอ้ยหลังแรก <laughs> หลังแรกพี่น้องบอกหอยเชอรี่กินแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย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  เฮ้ยอิหยังอ่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ถือพี่น้องถือ ปลายังวะ กูดินแห้งเลยพี่น้อง เชียวนี่ตุ่มๆเลยมัน สายตึงเปี้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยช่อนครับพี่น้องช่อน โอ้ยช่อนช่อนช่อนพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้อง โอ้ตัวงามเลยครับพี่น้องเบิ้ง เอาละได้เรื่อง กินเลือกซะด้วยกัดสายก่อน อ้าว ได้การครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้เสียงดินบักแห้งครับพี่น้อง <laughs> เตรียมเรียกมาแล้วครับพี่น้องครับ ว้าวมาแล้วพี่น้อง เอาไปกันต่อครับพี่น้อง เฮ้ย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 ปลาดุกปลาดุกปลาพี่น้องครับปลาดุกตัวใหญ่แท้ ถึงเป็ดแล้วพี่น้อง นั่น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  นั่นนั่น เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยโอ้ปลาดุกตัวบักใหญ่เลยครับ มา นี่พี่น้อง มาครับ โบบ่เริ่มเลยพี่น้องบักงามเลย อ๋อสองแต้มครับพี่น้อง ปลาดุกตัวสวยซะด้วย มึงกับมึง ใส่งามเลยครับ เอา สองแต้ม เอาละ ไปการ จะละ ดูหนังต่อไปครับพี่น้อง สองแต้มแล้วพี่น้องสองแต้มแล้ว สายนี้ว่ายังไง ตึงตึง ตึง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  สายตึงตึง มีอย่างบ่ล่ะพี่น้อง เราจะข้าวนึงครับ อึ๊บ เอาปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ปลาดุกอีกแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับผม ปลาดุกครับพี่น้อง สามแต้มครับพี่น้องครับ โอ้ยกล่อง มาครับ งามๆเลยครับพี่น้อง เอาละ อ้าวสามแต้ม อึ๊บ มีหยังบ่น้อหลังนี่ ตึงบ่เนี่ย อ้าวสายตึงครับพี่น้อง อ้าวสายตึงสายตึง ลุ้นกันครับพี่น้อง สายตึงสายตึง ตึงแบบใดน้อบาดนี่ เห็นนี่หยัง โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้องเบิ้ง เบิ้งมันของครับ โอ้ยเสียดายแต่พี่น้องปาดเบ็ดง่างเลย ตาย เบ็ดไทย พี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งเบ็ดผม ง่างเลย มาลุ้นฟังพี่กันพี่น้อง เหลือสองหลัง เหลือสองหลังสุดท้าย ให้ลุ้นยังบ่ เฮ้ยพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ โอ้ ปะทู หัวปลาไหลครับพี่น้อง เบิ่ง เห็นไหมนั่นน่ะ ปอดหัวบอกไงครับพี่น้องครับ ตาย ปอดแต่เบิ่งตัวมันปะเนี่ยพี่น้อง ขออภัยครับพี่น้องตั้งกล้องให้พี่น้องเห็นชัดกัน มีหัวบอกไงเลยครับพี่น้องครับ เอา ไปการ สายตึงเปี้ยโอ้เห็นตัวหัวเลยพี่น้อง ปาดบ่หลุดสวย โอ้พี่น้องครับ เบิ้ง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  โอ้ ไงพูด ปะทู พี่น้องเบิ้ง ว้ายว่ามันงูเหลือมพี่น้องครับเบิ้ง ตายพี่น้องเบิ้ง อ๋อมันเป็นโหลมันเดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง โอ้ คักอีหลีครับพี่น้องเบิ้ง อ๋อบ่หลุดสวย อุ้ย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  พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งตัวครับ โอ้ ใหญ่แฮง พุ้นอะ ว้าด ผมหัวแต่เคยเห็น หัวแต่เคยได้ครับ ใหญ่ปานนี้ครับ สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด ว่ามันงูเหลือมพี่น้อง นี่ เกือบส่ำแขนครับพี่น้อง ป๊าด ตัวใหญ่แฮงพี่น้องครับ ป๊าด ผมได้ ผมก็ว่าบ่ได้เคยใหญ่ปานนี้จักเทื่อ ตัวนี้คือใหญ่ครับแต่พี่น้อง นี่ลงมาได้ไสล่ะ จิต พุ้นอะ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ย ตาย เจ็บพี่น้อง โอ้ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงพี่น้อง บ่ดิ้นพร้อม บ่หลุดพร้อม เอาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เว้ย จักแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่แต้มครับพี่น้อง ปลาค่อหนึ่ง ปลาดุกสอง ปลาไหลหนึ่งครับ ป๊อด หนักอึ้งเลยพี่น้อง เอาละ ได้การละ ผมบอกแล้วพี่น้อง เด็ดครับพี่น้อง ไม้นี่ มันใส่หน่อยโพดตัวนี้ ใส่เหยื่อมาหน่อยโพดครับพี่น้อง สรุปผลงานกันครับพี่น้อง โอ้ย ผมสอนปลาไหลตัวนี้ครับพี่น้องเบิ้ง ใหญ่ครับพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง โอ้ย ยักษ์อีหลีครับพี่น้อง มันแม่นที่เป็นโลพุ่นเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ มาฮอดโลก็เกือบละ แต่ปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาไหลยักษ์เลย ปลาค่อ ปลาค่องามๆเนี่ยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกสองครับพี่น้อง ปลาดุกสองแต้ม ใส่งามๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ภารกิจนี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้อาจจะมืดๆจักหน่อยก็ต้องขออภัยครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้อง ไฟส่องตา แบตโทรศัพท์ก็เบิด มันก็เลยเปิดโหมดไฟฉายบ่ได้ ก็มืดๆจักหน่อยก็ต้องขออภัยครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าที่มีหยังก็ลืมกดติดตามไว้ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับผม ไปพี่น้องไปกลับบ้านกินข้าว สิได้ไปนอนนา เฝ้างัวคือเก่า